วันนี้เราจะมาเลี้ยงไก่กันนะคะ
วันนี้เราจะมาเลี้ยงไก่กันนะ
เพิ่งซื้อไก่มา
เพิ่งซื้อไก่มาห้าสิบตัว
ห้าสิบตัว ลูลู
รู้
ลูลูช่วยเลี้ยงไก่
รู้ช่วยเลี้ยงไก่ รู้แค่ตมตา
ไม่เอานะ ไม่เอา ลูลูไม่เอา
มัน มันจะทำมันหมาตัวอื่นนะที่ดมตูดอะ
รู้ชอบตมตูด
มีตัวหนึ่งมีอะไรติดหัวด้วยแหละไม่รู้ว่าออกหรือยัง
ใช่ไหม
ขี้ติดหัว
เอ้าหมาตัวอื่นไปไหน
นี่ปล่อยมันออกมาแล้ว
ใช่ไหม
อีฟูจิออกมาก่อนเพื่อนมีเอามันไปไว้หลังรถ
อ้าว <laughs> ฟูจิพุทอินคา
หลังรถใช่
อ้าว
แล้วสามอะไรกัปเปอร์มันก็ไม่กัดก็ไปนอนทำอันเครือของมัน
Lay down under the car สามโอเค only Lulu
ลูลูมันชอบ หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวแล้วใช่ไหม
เออลูลู
เอาเอาไก่ออกมาวิ่งเล่นให้ไก่อ่าคลายเครียด เดี๋ยวก็เก็บเข้าเข้าเล้า เข้ากรง
ไม่อยากให้
เข้ากรงเหมือนเดิม
มีตัวหนึ่งหลับด้วย
ไหน
จะไปนอนหลัง มีเอากำแพงมาสร้างไว้ไม่อยากให้มันไปแต่มันไปได้อยู่ดี
อืม ลูลูอย่านะคะ
แล้วมันจะเตะไก่ที่นอน
ลูลูไม่เอานะลูก แค่ดมดมเฉยๆ โอเค เขาตื่นเต้น ลูลูตื่นเต้น
ไม่เคยเลี้ยงไก่
อืม
Mom, there's a playground there.
Where the playground?
The playground,
Playground for who?
the playground for chicks.
For the chicks.
Yes.
Okay.
สวนมันยิ่งใหญ่อยู่อ่ะ มีนับไก่ได้สี่สิบแปดตัว มีคิดว่ามีลายตาน่าจะสี่สิบเก้า
ใช่ ไหม
No, no.
ลูลูไม่เอานะคะ ลูลู
รู้แค่สมทูไก่
<laughs> ลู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 แค่ดมตูดไก่
นี่ไม่รู้จะเรียกไก่ยังไง
จีน่าย้ายย้ายเสื่อเข้ามาตรงนี้หน่อยมันร้อนแล้วลูก
ไก่น้อย
เห็นไหมมัน
ไก่น้อยตอนนั้นมีจะอยู่ตรงนี้มัน แดดมันก็ยังไม่มานี่เข้ามามาตรงนี้แดดมันก็มาอยู่หรอ แต่คือออก
ซี่ออกมาลูกลุกขึ้นก่อน โอเค
มันจะโดนขี้ไก่ไหมไม่เห็นขี้ไก่
ใช่ไหม เริ่มเราเริ่มเอาไก่มาเลี้ยงได้สามวันแล้วนะคะ
ลูลูเลี้ยงไก่อยู่
เดี๋ยวถ้าโตกว่านี้เราก็จะย้ายไปใส่ฟาร์ม
ไม่เอาอยากให้มันอยู่บ้าน
ที่นา อยู่บ้านไม่ได้หรอกจีน่าถ้ามันโตเราก็ต้องย้ายอันนี้เพื่อให้ไก่
อยากอยากให้อยู่บ้านสามสามเดือน
คลายเครียด
เดือนหนึ่ง แล้วให้มันอยู่แค่อาทิตย์เดียว
ใช่ไหมมันมีเม็ดมันมีแมลงตรงนั้นนะเห็นไหมน่ะมันจิกกินอะไรแมลงตัวเล็กๆนะเห็นไหม
นี่ไม่รู้มันกินอะไรตรงพื้น
อืมหากิจกรรมให้เด็กๆทำค่ะ
เรามีลูกมากกว่า
ปิดเทอม ฮะ
ห้าสิบตัว
ห้าสิบตัว
น้องหมา
ลูลูมันทำอะไรน่ะมันจ้องลูลูทำอะไรลูก
ไก่ไม่อยู่ในนั้น
ลูลูมันใจดีนะดีนะ
มันจะแอบไปจับใช่ไหมนะ
ใช่ไหม
มันไปแล้ว
ไม่รู้
สวัสดีสวัสดี
ไก่มันถึงตอนเที่ยงแล้วใช่ไหมกี่โมงแล้ว เที่ยงแล้วใช่ไหม
อย่างอย่างลูลูหนูอย่าทำอย่างนั้นนะลูก
ไม่
อืม
แต่ลูลูก็ช่วยดีอยู่นะมันไปช่วยเอาไก่ออกตรงนั้น
อืม บริเวณนี้รู้สึกว่าจะมีแมลงเยอะหรือว่ายังไงตัวเล็กๆมันก็จิกจินจิกจิน
ก็ไก่มันไม่เคยเจอมั้ง
อืมใช่ ซื้อมาจากกรุงเทพ
จริงเหรอ
อืม เนี่ย มันชอบมากเลยไก่นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ